ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บ่อน้ำพุร้อน จังหวัดระนอง ข้างบนก็เป็นที่ของเอกชน ข้างล่างก็ เป็นบ่อน้ำพุร้อน เดินเข้าไปดู บ่อน้ำพุร้อน นี่ครับบ่อน้ำพุร้อน จังหวัดระนอง นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ บ่อน้ำพุร้อน อ๋อนี่เขาเป็นอ่าง อาบน้ำ โอ้ วิวสวย และบรรยากาศ ตอนนี้ก็คือ บ่อน้ำพุร้อน สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของ จังหวัดระนอง มาเที่ยวระนองก็ ลองแวะมาเที่ยวดูนะครับ เขามีทานน้ำ โอเค ครับ ก็ยังไงก็ ใครเข้ามาดูก็รบกวน Subscribe ที่จอข้างล่างผมด้วยนะครับ non foodon